พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ในครึ่งปีแรกปตท.ก็มีกำไรประมาณ 60,000 กว่าล้าน แต่ว่าถ้าไม่นับรายการพิเศษเป็นธุรกิจปกติก็ประมาณ 50,000 กว่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วในครึ่งปีเราก็เลยปันผล 0.8 บาทต่อหุ้นนะครับเท่าๆกับครึ่งปีที่แล้วเราก็มีการส่งผลประโยชน์ทั้งเรื่องเงินปันผลภาษีอะไรต่างๆเข้ารัฐในครึ่งปีนี้ก็ประมาณ 35,000 กว่าล้าน vision ของเราที่ปตท.จะแข็งแรงร่วมกับสังคมไทย แล้วก็เติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนในตอนนี้เรามีแผนกลยุทธ์ชัดเจน เราจะโฟกัสในธุรกิจที่เรียกว่าไฮโดรคาร์บอนจะสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้กับประเทศ ซึ่งเป็น mandate สำคัญของเราเนี่ยนะนี้เราก็จะทำเรื่องความมั่นคง แปลว่าต้องมีพลังงานที่พอเพียงและต้นทุนที่แข่งขันได้ เริ่มกับตั้งแต่สำรวจผลิตธุรกิจแก๊สธุรกิจอะไรต่างๆแต่ว่าด้วยโลกที่มีเกิด energy transition การลดภาวะโลกร้อนก็เป็นเรื่องสำคัญก็ต้องทำควบคู่กันเราก็สร้างความมั่นคงทางพลังงานมีงานที่ถูกแล้วก็สะอาดขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องทำเรื่องไฮโดรเจนแล้วก็เรื่อง carbon capture นะคือการเอาคาร์บอนมาเก็บเพื่อที่เราจะยังคงให้ประเทศไทยมีพลังงานที่มั่นคง สามารถใช้แก๊สใช้อะไรได้ไปอีกนานๆแล้วเราค่อยๆเพิ่มพลังงานที่สะอาดมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าง renewable แล้วก็ไฮโดรเจนแต่เดียวกันเนี่ยเราก็ต้องลดคาร์บอนควบคู่กันไป โดยการที่ทำ carbon capture storage ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยทั้งกลุ่มปตทก็จะเป็นช่วยกันทำนะช่วยกันนำในการทำให้ประเทศไทยเนี่ยอุตสาหกรรมไปต่อได้ แต่ว่าก็เข้าไปสู่ net zero ได้ด้วย เนื่องจากโลกมันเปลี่ยนธุรกิจดั้งเดิมของเราธุรกิจใหม่เนี่ยเราก็ดูหมดว่าการแข่งขันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางภาวะภูมิอากาศทั้งหลายเนี่ยแต่ธุรกิจเราก็ต้องมาดูไม่ใช่หลายธุรกิจหรอกทุกธุรกิจว่าอันไหนยังคงน่าสนใจอยู่ และอันไหนเนี่ยปตทมีจุดแข็งสามารถแข่งขันได้ เราก็มีการดูเพราะฉะนั้นอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างธุรกิจที่เป็นแก๊สการสำรวจเราก็ต้องเร่งทำให้มากขึ้นเพราะอันนี้มีจุดแข็งก็โลกต้องการประเทศไทยต้องการ เพียงแต่ว่าเราต้องทำควบคู่ไปกับการลดคาร์บอนให้มากขึ้นเป็นรูปธรรมแต่เดียวกันเนี่ยธุรกิจที่ไม่ใช่ไฮโดรคาร์บอน EV อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ดูละบางตัวเนี่ยปตทมีความสามารถในการแข่งขันดีมี synergy ในกลุ่มเช่นกับ OR อย่างเช่นเรื่อง charging อะไรเงี้ยเราก็จะเร่งทำให้มากขึ้นแต่ธุรกิจตอนนี้เราก็รีวิวกันอยู่ก็น่าจะมีค่อยทยอยนะฮะอันไหนที่เราอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการแข่งขันเท่าคนอื่นเราก็ต้องหา partner เข้ามาหาเพื่อนหาอะไรหรือบางอันไปไม่ได้เราก็ต้องถอยเป็นเรื่องธรรมดาของธุรกิจนะเรื่องการสร้างความมั่นคงทางพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆของปตทความมั่นคงก็ประกอบไปด้วยมีของใช้แต่ว่าของก็ต้องมีราคาอะไรที่เหมาะสมเป็นราคาตลาดที่เหมาะสมให้ปตทเองก็เลยต้องทำเรื่องนี้ให้แข็งแรงทุ่มสรรพกำลังนะทั้งในประเทศต่างประเทศการไปหาแหล่งแก๊สหาอะไรต่างๆเข้ามานะครับรวมถึงการสำรวจในประเทศด้วยเนี่ยก็ต้องทำให้ดีให้เกิดความต่อเนื่องให้มั่นคง แล้วก็ต้นทุนเราก็ต้องลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นธุรกิจพวกนี้เราก็ต้องทำต่อไปให้แข็งแรงธุรกิจบางอันที่อาจจะอยู่มานานอาจจะแข็งแรงน้อยลง เราก็ต้องหาพันธมิตรหา partner เพราะว่าคนที่เคยแข็งแรงอาจจะแข็งแรงน้อยลง